ครับผมก็ขอสวัสดีตอนเช้าครับผม เดี๋ยวมาดูชมต้นนี้จะเป็นไม้ที่ผม แต่งกิ่งเอาไว้นะ ตัดเพื่อให้แตกฟอร์ม อันนี้จะเป็นสร้างเป็นไม้ที่เป็นพุ่มนะครับผม อันนี้ดอกไม่ต้องห่วงนะ อันนี้สวยอยู่แล้วครับผม อันนี้จะเป็น ล้มอีกเลยไหม <laughs> อายะอรัญ ว่าถึง อรัญญมณี อรัญ นั่นแหละนั่นแหละเรียกว่าเพชรตาแมวอรัญญมณีนั่นแหละ ก็ว่าไรไหมว่าถูกเนาะพูดไม่ค่อยชัดเด้อครับผมก็นะดอกสวยมากนะดอกชูดอกแข็งๆอย่างนี้เลยนะ นี่ผมเปลือกความไว้ไม้ต้นใหญ่นะขวดใหญ่แต่อ้วนก็อ้วนดีนะสวยดีนะตัวนี้นะแต่งความเรียบร้อยเอาไปเลี้ยงสวยอย่างเดียว ตัวนี้ก็เป็นไม้ทำใหม่นะตัวนี้ก็ ทำมาได้กี่เดือนไม่รู้แต่ว่ากิ่งยืดยาว ก็ตอนนี้ก็จะแตกกิ่งได้เก่งแตกความได้เก่งก็ดอกก็จะมีเสน่ห์ของเขาเองนะก็มีเสน่ห์ของเขา ก็มีความสวยงามเช่นกันนะ อันนี้เสียบกำลังพอเหมาะนะไม่สูงไม่เตี้ยกำลังพอดีเลยคู่นี้480 บาทไปด้วยกันทั้งสองต้นสองต้นนี้480 บาทนะครับผม ไม่แพงหรอก <laughs> อันนี้เพชรบรรณานะเอกลักษณ์เพชรบรรณาก็จะมีเกสรแลบมาประมาณนี้นะอย่างที่เราเห็นนี่แหละบางต้นก็แลบมากบางต้นก็แลบน้อยบางต้นก็ยังไม่แลบบางต้นจะแลบช้าหน่อยก็ตามแล้วแต่ไม้ความ ตามแล้วแต่ไม้นะตามแล้วแต่ไม้ อันนี้ผมไปเอาไว้ในร่มนะ เพราะว่าเอามาขายแล้วก็ไม่ได้ขายวางไว้ในร่ม เชิญชมถ้าเอาไว้ในร่มใบจะร่วงนะใบจะร่วง มันโดนแดดไม่ได้โดนแดดนะ เราก็จะมีความเสียหายไปด้วยไม่สามารถบานได้อันนี้คือไม้อยู่ใน แดดแล้วเอามากลับไว้ในร่มวางในโต๊ะอย่างนี้แหละไม่ได้เอาไปไหน รากโอเคนะ ทำธรรมชาติทั้งนั้นเอาไปดึงรากออกนะไปแต่งใหม่เส้นในยาวตัดทิ้งประมาณนั้นนะ ก็ยังจับเนี่ยยังควบคุมรากได้อยู่ต้นนี้ยังไม่ถึงยาวมากตัวนี้จะเล็กกว่าเพื่อนนะดูไกลๆเล็กกว่าเพื่อนตัวนี้คือเล็กแต่ว่าไม้ได้ความได้ทรงดีนะ ไปถูกเลย520 บาท สามต้นนี้520 บาทนะครับผมก็ อันนี้ราคาทุกอย่างรวมแล้ว เช้านี้ก็มาเท่านี้ครับผม มันลูกใครเนี่ยมันลูกใครเนี่ยมันลูกใครเนี่ยไอ้โรบา ก็พอดีมีเมื่อคืนมีคุณพี่ถามว่าแม่ไปไหนวันแม่ไปวันนี้ไปพบคุณหมอนะแต่พบคุณหมอพอดีผมให้น้องสาวพาไปแทน ผมไปทำงานจะขึ้นไปโต๊ะพ่อทำไมลูก เอานะเอานะ โอเคครับผมขอบคุณครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ